คงจะข้ามไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เอายังไงดี อือหือ จะข้ามทางนู้นหมดเลย แคบหน่อยเนาะยังกว้างไป โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้แบตเราก็ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ กิจการเราได้มาครึ่งแล้วครับสีเหลืองคือเตือนนะ ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆจนหมดนั่นแหละ เอาจนหมดนั่นแหละ เออ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยก็ต้องทน อยากจะมาดิ้นดันด้นมาเอง อยากดันด้นมาก็ต้องทน ใกล้แล้ว ใกล้ที่พักแล้ว ใกล้เต็มทนแล้ว ใช่หรือเปล่า ต้องหาอีกไกลมาใช่หรือ น้ำ น้ำเกี่ยวหัว ไอ้ เหี้ยมีดบาดมือ ถูกถูกมีดบาด โอ้ย โทษที หลังหัวไหล่ ยอดยอด กดสะบักเอว บักหลายสะปวดเลย หน้ามีโป่งอีกหนึ่งโป่งครับ โป่งควาย เขาเรียกว่าโป่งควาย ควายมันชอบหลง มันจะมีไหม แอบมานอนเล่นไหม ย่องย่องไปดู ที่รอยกวาง นี่รอยเท้าคน ใครมาอัดมาคนเรา โอ้โห ได้ไหม ไม่มีไม่มี ควายมันชอบมาลง เป็นคนชอบดูควาย ควายมาคงหัวคน ว่าอีกคนนี่มันสัปดน เกิดเป็นคนยังมาแอบดูควาย เฮ้ย มันหัวเราะเนาะ คนที่ไม่ชอบ ชอบดูคนชอบดูควาย โป่งโป่งโป่งควาย มีแต่บอล มีแต่บอล ไม่มีควาย มีแต่คนอย่างเรา แอบดูควาย <laughs> ยอด ไม่เห็นมีเลย มีแต่รอย รอยควาย ไอ้ควาย ว่าตัวเอง ฉลาดกว่าเขา ให้เขาเป็นควาย เฮ้ย โอ้โห เป็นเรื่องแล้ว น้ำเยอะข้ามไม่ได้ โอ้โห คงจะข้ามไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เอายังไงดี อือหือ จะข้ามทางนู้นหมดเลย แคบหน่อยเนาะยังกว้างไป ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห น้ำเชี่ยวอย่างกับอะไร ใครจะไปข้ามได้ เอาละสิ พิจารณาก่อนนะ หาวิธีข้ามนะครับ เออเออ กว้างปืน ลึกด้วย โอเคครับ อืม เอาไม่ดี ตอนนี้เรา ได้ข้ามน้ำมาแล้วครับ จากการเราติดน้ำ น้ำก็ยังดูเยอะอยู่ แล้วก็ พักอยู่นี่ พักอยู่สามคืน แล้วก็เดินทางต่อไป หนทางต้นไทร หนทางยังยาวไกล ไปเรื่อยๆ ทางไหนแล้วเนี่ย ถูกป่ะ ไม่ใช่เว้ย <laughs> ผิดทางครับผิดทาง โอ้โห เมื่อคืนก็มี เสียง ทั้ง ช้างทั้งเสือร้องคำราม กลางวัน แต่เขาก็อยู่ของเขานะครับ ไม่รบกวนเรา มุกขี้มุก ว่าทุกอย่าง ไปทางไหนเนี่ย จะลอยแล้ว แกะลอยไปเลย บรรยากาศของทางเดินครับ น้ำขังเละ เท้าเป็นแผลซะด้วย จะเป็น ไต้หวันฟุตเปล่าเอ้ยที่ฮ่องกงฟุต <laughs> เกาะไต้หวันยังไม่คืนจีน ไต้หวันไม่ยอม อยู่กับคอมมิวนิสต์ไม่เอา เผด็จการไม่เอาอยู่เสรีดีกว่า มีตกเล็กน้อย พอได้ ประทับใจ โอ้โห สวยงาม